ค่ะ วันนี้มา ย่าจะมา แกง กระดูกหมู ย่าต้มกระดูกหมูไว้เปื่อยละ เคี่ยวไว้ แล้วย่าเมื่อวานย่าซื้อ ปลูกผักอยู่แล้วย่า ซื้อหน่อไม้ไว้เขาเดินมาขายเนี่ย อันนี้50 บาท แต่ย่าคงแกงไม่หมดหรอกย่าต้มไว้แล้ว ต้มถ่ายน้ำล้างน้ำไม่เรียบร้อยแล้วย่าจะแกงสักครึ่งเดียว แล้วก็เดี๋ยวก็เก็บไว้ เอามาต้มใหม่ไง แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงแล้ว ก็มี พริกหน่อยนึงพริกไม่ต้องเยอะอ่ะเพราะว่าประเดี๋ยวเผ็ด แล้วก็น้ำปลาครึ่งถ้วยย่าก็กะไว้ครึ่งถ้วยกระทะหนึ่งอะแกงกระทะหนึ่งหม้อเล็กหนึ่งแล้วก็ชูรสหน่อยหนึ่งเนี่ย แล้วก็ซุปคนอย่าก็เตรียมซุปคนอไว้ย่าชอบแกงคั่วแล้วใส่ซุปก้อนเนี่ย จะซุปอะไรก็ได้แต่เป็นซุปก้อนเนี่ยมันจะอร่อย ย่ากะว่าจะใส่สักก้อนหนึ่งกล่องนี้หรือ2ก้อนแล้วย่าชอบ แกงแล้วย่าชอบใส่ เนี่ย ย่าจะใส่สักก้อนหนึ่ง ใส่ไว้กับชูรสนี่แหละ อันเนี้ยย่าชอบใส่ซุปคนอเราต้มจืดนี่แหละ จะรสอะไรก็ได้ใส่ไปแล้ว รสชาติกับข้าวเราจะออกรสดีอ่ะ บวกรสกลมกล่อมอ่ะแล้วก็กะทิกล่องหนึ่ง กะทิอะไรก็ได้ จะอันไหนก็ได้เพราะว่า ย่า เจออันไหนก็ร้านค้าบางทีเขาก็ซื้อไว้ ไม่เป็นยี่ห้อหรอก แต่กระดูกหมูย่าเคี่ยวไว้เปื่อยเลยอ่ะ กะว่าพอเรา ผัดพริกเสร็จก็นั่นเลยเนี่ยย่าก็ เตรียมมาแล้วมีใบมะกรูดหน่อยหนึ่งเครื่องปรุง วันนี้ มาแกงกระดูกหมูหน่อไม้แกงกะทิกระดูกหมูหน่อไม้กันนะคะ มารับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ย่าก็มาจะแกงหน่อกระดูกหมูหน่อไม้แกงกะทิกระดูกหมูหน่อไม้ ย่าก็ใส่น้ำซุปไปแล้ว เดี๋ยวผัดพริกก่อน ย่าก็ เตรียมของก่อน ผัดพริกเนี่ยน้ำซุปย่า ต้มกระดูกหมูให้เปื่อยไว้ไงสงสัยจะใส่พริกไม่หมดอ่ะ เพราะแกงหน่อไม้ถ้าแกงเผ็ดไปกินไม่ได้อ่ะ แต่จะต้องเหลือไว้หน่อยเผ็ดไป แต่เตรียมไว้พริกเยอะไป ก็เอาเก็บไว้ เพราะว่าหน่อไม้ถ้าใส่พริกเผ็ดแล้วมันจะเผ็ดมากอ่ะ ย่าจะผัดกับน้ำซุปเนี่ย ใส่ ซุปคนอร์ไปเลย กับชูรสเนี่ยย่าใส่ผัดไปเลย มันจะได้เข้ากัน ถ้าเป็นหน่อไม้นะถ้าเราใส่พริกเยอะมันจะเผ็ดมากแล้วมันจะไม่อร่อย เมื่อคืนย่าทำตั้งเมื่อคืนเนี้ยเคี่ยวน้ำซุปไว้ กระดูกหมูอ่ะ ย่าเคี่ยวกระดูกหมูไว้ เคี่ยวไว้เปื่อยเลยเนี่ยเวลาเราแกงเราไม่ต้องเคี่ยวแล้ว เราผัดมาสักพักแล้ว นี่ใส่น้ำปลาหน่อย ที่ตวงไว้ ลมพัดอ่ะปิดประตูหน่อย ชูรสก็ใส่ไปแล้วซุปคนอร์ก็ใส่ไปแล้วน้ำตาลก็ใส่ไปแล้ว เหลือผัดพริกให้หอมหน่อยเดียว เพราะว่า หมูไม่ต้องเคี่ยวอะไรแล้วใส่ก็คือรวมก็กินได้เลย พอชิมรสก็ได้เลย ใส่หมูแล้วผัดรวมไปเลย เมื่อคืนย่าเคี่ยวไว้ไง กระดูกหมูมันจะได้เปื่อย ที่จริงกะทิมี2กล่องนะแต่ย่า จะทำแค่กล่องเดียว มันเป็นกล่องใหญ่ไงกล่องเล็กเขาไม่มีขาย เฉือน กะทิก่อน ทีนี้ก็จะใส่ผักแล้ว จะใส่หน่อไม้เลย แต่ครึ่งเดียวอ่ะ เยอะ เอาไว้แกงส้มมันก็ได้ แกงส้มได้หน่อไม้เนี่ย เขามาย่าก็แกล้งต่อไปอย่างนั้นเนี่ย เขาขายถุงละ30ไปย่าก็ต่อเขา2ถุง50เขาให้อ่ะ เขาให้ก็เลยต้องแกล้งต่ออ่ะ พอเขาให้ก็เลยต้องซื้อมาสิ พอเขาให้แล้วเราต่อแล้วไม่ซื้อมันก็ กระไรอยู่ พอต่อเราให้ก็ต้องซื้อเลย จะแกงเท่านี้แหละ เหลือน้ำซุป น้ำซุปต้มกระดูกหมูเมื่อคืน ใส่ไปหน่อยก็ได้ อย่าใส่กะทิโรยหน้าเอา ถ้าไม่แกงกะทิก็ไม่อร่อยอ่ะ ย่าเป็นคนชอบแกงกะทิไง ไม่ก็ใส่กะทิเลยดีกว่า เพราะว่าไม่ต้องเคี่ยวอะไรแล้ว พอน้ำเดือดก็รสชาติดีก็ใช้ได้เลย กระดูกหมูเปื่อยแล้ว สีสวยมาก เราจะได้ชิมได้ไง สีสวยมาก สงสัยกะทิกล่องเดียวพอ เพราะว่า มันเยอะไป เอาไว้แกงอื่นบ้าง กะทิ 42 บาทอ่ะ กะทิอ่ะ ล้างก้นกล่องใส่หน่อย เสียดายก้นกล่อง โห สีงาม สีงามเที่ยวนี้เป็นพริกแกงใต้ล้วนเลย ไม่ใช่มีเป็นพริกแบบ ไม่ใช่พริกภาคกลาง มันไม่มีไง มีแต่พริกแกงใต้ซื้อมาครึ่งกิโลก็เลย มีแต่พริกแกงใต้ เดี๋ยวชิมรส เดือดก็ชิมรสเลย ก็เรียบร้อยแล้วย่าก็จะโรย รสชาติดีแล้วย่าจะโรยใบมะกรูดเลย พอเดือดก็ใช้ได้เลย ก็เดือดแล้ว เดี๋ยวย่าจะลองคนชิมรสชาติดีแล้ว ย่า จะตักใส่ถ้วย เดือดสวยงาม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เพราะว่าแกงหน่อไม้เผ็ดแล้วกินไม่ได้ไง วันนี้ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยถ้วยหนึ่ง ตักเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ถ้วย วันนี้ ย่าก็จะกินข้าวกลางวันเนี่ย ย่าตอนนี้ย่าแกงตอนเช้าไง ย่าจะกินข้าวกลางวันแล้ว วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูโคให้ย่าด้วยนะคะ